ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร
อะไรกัน นี่มันอะไรกันน่ะ ทำไมถึงต้องลงไม้ลงมือกันด้วย คุณทำเพื่ออะไรกันน่ะ
เด็กคนนี้สาดเหล้าใส่หน้าฉันนะคะ
เป็นความจริงเหรอ
แต่ แต่ที่หนูทำไปเพราะว่า เพราะว่าคุณปานมายั่วหนูก่อนนะคะ คุณปานมาด่าว่าแม่แสงล่าต่างๆนานานะคะ
ฉันไม่ได้ด่าฉันแค่พูดความจริง คุณรู้ไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้มันโกหกคุณว่าแม่มันตรอมใจตาย ความจริงแล้วแม่มันอะติดเหล้าตายต่างหาก แถมแสงล่ายังเป็นนางขี้เมาที่สอนให้ลูกเป็นหัวขโมย ขึ้นโรงพักมาหลายครั้งหลายหนชาวบ้านแถวนั้นก็เอือมระอากันไปทั่ว
จริงเหรอลองลอง
จริงค่ะคุณพ่อ แม่หนูตายเพราะว่า ติดเหล้าจริงๆค่ะคุณพ่อ ตลอดระยะเวลา ยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมา แม่ต้องเลี้ยงหนูตัวคนเดียว ถูกชาวบ้านเขาว่าให้ช้ำใจต่างๆนานา ว่าท้องไม่มีพ่อ แม่เครียดนะคะ ก็เลยต้อง กินเหล้าให้มันหายเครียด ส่วนหนูเอง ก็ถูกพ่อทิ้งตั้งแต่หนูยังไม่เกิด ไม่ได้อยู่สุขสบายเหมือนที่นี่หรอกค่ะ หนูต้องอดมื้อกินมื้อ ปากกัดตีนถีบ เอาชีวิตอยู่รอดไปวันๆ แต่ถึงยังไง หนูก็รักแม่ของหนู หนูทนไม่ได้หรอกค่ะ ที่จะเห็น ใครมาว่าแม่หนูต่างๆนานา หนูรักแม่หนู แบบนี้หนูผิดด้วยเหรอคะคุณพ่อ
แล้วทำไมลูกไม่เล่าให้พ่อฟังตั้งแต่แรกล่ะ
ก็หนู หนูไม่อยากให้คุณพ่อเห็น เห็นภาพที่ไม่ดีของแม่ค่ะ หนูก็อยากจะลืมอะค่ะ หนูอยากจะลืมความลำบากของเราสองแม่ลูก หนูอยากจะลืมค่ะคุณพ่อ หนูอยากจะลืมอะค่ะ
ปาลวี ทำไมคุณต้องไปตอกย้ำซ้ำเติมหลอกเขาด้วย ฮะ คุณทำเพื่ออะไรอะฮะ
คุณพ่อครับ ผมว่าคุณแม่คงไม่ได้ตั้งใจมั้งครับคุณพ่อ
ถ้าไม่ตั้งใจแล้วโถยาดองมาไปอยู่ที่โต๊ะอาหารได้ยังไง ผมเสียใจจริงๆนะปาลวี ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะกลายเป็นคนอย่างนี้ไปได้ เสียแรง ผมไว้วางใจคุณ
คุณรังสี
นับจากนี้ต่อไป ผมขอสั่งเลยนะ ห้ามไม่ให้ใครดูถูกเหยียดหยามลูกสาวผมคนนี้ ผมมีลูกสาวคนเดียว ที่มีสายเลือดสุริยาทิตย์อย่างแท้จริง ถ้าใครดูถูกลูกสาวผม ก็เท่าดูถูกผม ดูถูกสุริยาทิตย์ด้วย
คุณแม่ คุณพ่อไม่น่าผูกคุณแม่อย่างนั้นเลยนะครับ คุณแม่ครับ คุณแม่อย่าร้องไห้ไปเลยนะครับ ผมว่า คุณพ่อคงไม่ได้ตั้งใจต่อว่าคุณแม่แบบนั้นหรอกครับ ท่านคงแค่ตกใจนะครับ แล้วก็กำลังเห่อลูกสาวคนใหม่ คุณแม่อย่าโกรธคุณพ่อเลยนะครับ
บ้านเราไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งรุนแรง ไม่เคยมีใครกล้าก้าวร้าวกับแม่ขนาดนี้ คุณพ่อก็ไม่เคยพูดจาแบบนี้กับแม่มาก่อน เขาไม่เคยทำให้แม่เสียใจเลยจนกระทั่งเด็กคนนี้เข้ามาอยู่ในบ้าน
คุณแม่อย่าเสียใจไปเลยนะครับ คนเราเนี่ย ไม่เคยอยู่ด้วยกันแล้วต้องมาอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็ อาจจะมีปัญหากันบ้าง แต่พอปรับตัวเข้าหากันได้แล้วเนี่ยก็คงจะดีขึ้นนะครับคุณแม่
แม่ไม่คิดว่ามันจะมีอะไรดีขึ้นหรอก เด็กคนนั้นน่ะมันเหมือนงูพิษ ต่อให้เลี้ยงดียังไงมันก็ไม่เชื่องหรอก แม่ต้องหาวิธีจัดการไม่ให้มันเหิมเกริมในบ้านนี้ได้อีก
ถ้างั้นผมขอตัวนะครับคุณพ่อคุณแม่
ปาน คุณเป็นไงบ้าง
ฉันเป็นไงบ้าง หลังจากที่ถูกสาดเหล้าใส่หน้าแล้วก็ยังถูกต่อว่าว่าทำตัวไม่เป็นผู้ใหญ่ในสุริยาทิตย์อย่างเงี้ยคุณคิดว่าฉันเป็นยังไงเหรอ
ผมขอโทษนะปาน ผมไม่ได้ตั้งใจจะว่าคุณ แต่ที่ผมพลั้งปากไปอย่างนั้น มันเกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ
แต่ที่ลูกสาวคุณทำกับฉันไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบแน่นอน คุณรู้ไหมตั้งแต่เขาอยู่ในบ้านของเราเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นตลอดเวลาแล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เกิดเรื่องขึ้นนะ
แต่ผมว่าถ้าคุณคุณสองคนหันหน้าก็หากันนะ ทุกอย่าง อาจจะดีขึ้นกว่านี้นะ คุณสองคนปรองดองเพื่อผมได้ไหม
ไม่ได้ ทำไมคุณไม่ไปถามลูกสาวคุณบ้างล่ะว่าให้หัดเคารพยำเกรงผู้ใหญ่อย่างฉันบ้างอะ
แต่ผมว่าลังรองเขาก็ให้ความเคารพคุณนะ แต่การที่คุณไปพลั้งปากว่าแม่เขาอย่างนั้นนะ มันทำให้เขาทนไม่ได้
เขาทนไม่ได้ แล้วฉันเป็นยังไงคะ ฉันต้องอยู่ร่วมชายคากับไอ้เด็กคนนั้นเหรอคุณคิดว่าฉันอยู่ได้ไหมล่ะ
ถึงยังไงเขาก็เป็นลูกของผมนะปาน เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของสุริยาทิตย์ที่เหลืออยู่เพียงคนเดียว แล้วผมไม่เคยเลี้ยงดูเขามาเลยตั้งยี่สิบกว่าปีแล้ว คุณให้ผมเสือกสายไล่ส่งเขางั้นเหรอปาน
แล้วฉันเป็นอะไรอะ ฉันเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณไม่ใช่เหรอ ฉันแต่งงานกับคุณโดยที่ไม่รู้ว่าคุณไปไข่ทิ้งไว้ที่ไหนบ้าง แล้วจู่ๆจะให้ฉันมายอมรับง่ายๆเหรอว่าไอ้เด็กคนนั้นเป็นลูกของคุณอีกคนนึงอะ ฉันให้มันอยู่ในบ้านนี้ขบุญเท่าไหร่แล้ว ถ้าคุณอยากให้มันอยู่ในบ้านนี้อีกนะ บอกมานะว่าอย่ามายุ่งกับฉันอย่ามาเหยียบหัวฉันอย่างนี้
ปาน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  ปาน ผมผมขอโทษนะเรื่องแสงล่า แต่ปานคุณคิดดูสิว่าเรื่องมันเกิดมาถึงขนาดนี้แล้ว มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว กับพลังกลอง คุณจะยอมรับเขาเป็นลูกเราสักคนไม่ได้เหรอฮะอีกคนเดียวอ่ะ
ฉันมีลูกคนเดียวคือภาสกร และฉันไม่มีวันยอมรับนางเด็กคนนั้นเป็นสุริยาทิตเป็นอันขาด คุณอยากจะยอมรับมันก็เรื่องของคุณ แต่ถ้ามันกำแหงกับฉันเมื่อไหร่ คุณกับฉันขาดกัน
ถึงฉันรักเธอเท่าไร